จัดอันดับ เจ็ด ราศีคว้าโชคใหญ่ส่งท้ายปีวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ TheMagiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ ก็หายหน้าหายตาไปหลายวันมากๆนะครับ ก็เนื่องจาก เหมือนเดิมนะฮะภารกิจมันเยอะนะครับ ทั้งเรื่องของการตรวจดวงนะครับ เรื่องของเบอร์มงคลหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ก็คือเอ่อถ้าท่านเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ อย่าเพิ่งทักมาดูดวงนะ เพราะว่าได้ปิดรับคิวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คิวตรวจดวงของหมอแมนเนี่ยนะครับ ยาวไปถึงปีหน้านะครับไปเดือนมกราคมนี้ก็คือแทบจะเต็มแล้วนะครับ เหลืออยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นก็ตอนนี้ก็ถือว่าพักผ่อนกันไปก่อนนะครับเรามานั่งลุ้นนอนลุ้นกันนะครับ ว่าปีใหม่นี้จะได้เที่ยวหรือไม่นะครับ ติดโควิดนะ บางที่ล็อกดาวน์ไปแล้วนะครับ ณ ขณะนี้ที่กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับ เอาละครับกับวันนี้นะครับ จัดอันดับ เจ็ด ราศีคว้าโชคใหญ่ ส่งท้ายปีนะครับ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ท่านก็ต้องเตือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าธันวาคมนี้หวยออก สาม งวดนะครับ สาม รอบนะครับว่ามี หนึ่ง สิบหก แล้วก็ สามสิบ นะฮะและใครที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามนะครับหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากหมอแมนนะครับ รวมถึงการติดตามในช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับ หรือแม้กระทั่งการเข้ากลุ่ม ไลน์ นะครับ เป็นกลุ่มแบ่งปันตัวเลขก็เข้าไปพูดคุยกัน เอาละครับ เข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้จัดอันดับ เจ็ด ราศีคว้าโชคใหญ่ส่งท้ายปีนะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ ได้แก่ราศีหรือลัคนาราศี มีนนะครับ ราศีมีนนะครับ ราศีปลาคู่นะ จริงๆแล้วก็หลายๆครั้งก็ถูกจัดอันดับมานะครับ แล้วก็บางคนก็ได้บ้าง บางคนก็พลาดบ้างนะก็แล้วแต่บุญวาสนาส่วนตัวด้วย ใครเป็น เอฟ ซี ประจำก็คงจะทราบกันดีนะครับ มันก็จะมีช่องว่างตรงนี้อยู่ ราศีมีนนี่ต้องบอกว่า ดาวโชคลาภ เป็นดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีคือมั่นคงนะครับ สมบูรณ์ เพราะนั้น แต้มนี้มันมาแล้วนะครับ ดาวพฤหัสบดียังสถิตเป็นลาภะนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นตนุลาภะด้วยนะครับ ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ ถือว่าใช้ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นนิจหรือว่านิจจะนะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็คือคู่นี้เขาเรียกว่าคู่ที่ว่าคู่โชคลาภอยู่แล้วจริงๆอ่ะพฤหัสเสาร์นะครับ แต่ว่าอาจจะได้โชคลาภที่เฉพาะทางแล้วแต่ว่าใครจะไปได้โชคทางไหน เช่น บางคนได้โชคด้านอาชีพการงาน บางคนเนี่ยไม่เด่นไม่มีความสามารถด้านอาชีพการงานอะไร ก็เน้นเรื่องโชคลาภนะครับ ทำไมถึงต้องพูดเรื่องโชคลาภด้วยว่าราศีมีนเนี่ยมีพระราหูในโยกหน้าด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็ตรีโกณกันกับพระเสาร์ที่สำคัญ ดาวการเงินของราศีมีน คือดาวอังคารที่ตอนแรกนั้นทับลัคนาราศีอยู่แล้วโยกเป็นคู่ดาวแตกหักกับดาวเสาร์อยู่ตอนนี้เขาย้ายหนีไปแล้วนะครับนะจะย้ายหนีวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดธันวาคมเนี่ยเพราะฉะนั้นสามสิบปุ๊บเนี่ยอังคารหนีไปแล้วนะฮะอังคารไปเป็นเกษตรก็คือมั่นคงในเรือนการเงินแสดงว่ามีเรื่องได้เงินนะครับแต่ทำไมถูกจัดอันดับไว้อันดับท้ายๆหน่อยล่ะที่เจ็ดนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยตรงกับวันพุธนะครับซึ่งวันพุธเนี่ยดาวทักษากาลกินีก็คือดาวอังคารนะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าดาวอังคารเนี่ยนะเป็นตกเป็นกาลีแสดงว่าการเงินอาจจะถูกบั่นทอนลงมาไอ้ที่ว่าได้อาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ในยามที่ออกเป็นยามศุกร์นะครับยามศุกร์เขาเรียกว่ายามศุกระยามศุกระทักษะของทักษะของยามเนี่ยเจ้าอังคารก็เป็นสีสีหมายถึงเงินแสดงว่าในร้ายก็มีดีในดีก็มีร้ายนะครับมันก็ผสมปนเปกันไปคราวนี้แต้มดาวก็ถือว่ามีในระดับหนึ่งที่เหลือก็อยู่ที่แต้มบุญของคุณนะครับในส่วนของเคล็ดลับเสริมดวงเฮงนะครับของชาวราศีมีนเนี่ยเน้นในเรื่องของทำบุญบ้านพักคนชรานะครับทำบุญเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะครับเพราะดาวพระฤหัสบดีเป็นลาภเนี่ยพระหัตถ์แปลว่าพระนะครับแล้วก็คนชราทำไมต้องคนชราคนชราก็คือดาวเสาร์นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันเนาะอ่ะไปทำบุญเสริมตรงนี้นะครับ หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับลัคนาราศีมีนนะฮะ ต่อมาครับอันดับที่หกนะครับอันดับที่หกได้แก่ ราศีหรือลัคนาราศี กุมนะครับ ราศีกุมหรือว่าลัคนาราศีกุมนะครับราศีกุมอยู่ตรงนี้ดาวโชคลาภเป็นดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศอ้าวดาวโชคลาภเป็นวินาศบอกแม่นว่าทายว่ามีดวงได้ไงนะครับดูไปก่อนนะฮะราศีกุมนะครับนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนี่ราศีกุมตรงนี้นะ ตำแหน่งที่ห้าก็เป็นเรียกว่าตำแหน่งปุตตะเนี่ยเขาเรียกว่าบุตรบริวารงานใหม่รักใหม่แล้วก็โชคลาภนะครับอะไรที่เข้ามาแบบเป็นสิ่งใหม่ๆในชีวิตโชคลาภอาจจะเป็นโชคลาภเล็กไม่ใช่โชคลาภใหญ่นะครับถ้าโชคลาภใหญ่ต้องดูลาภะนะครับลาภะนี่คือโชคลาภคือลาภผลในชีวิตที่เป็นหนักแน่นเป็นแก่นนะครับแต่ถ้าเกิดปุตตะนี่คือเล็กๆนะเป็นโชคเล็กๆลาภเล็กๆลาภเสริมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูเนี่ยสอง step นะครับราศีกุมเนี่ยตำแหน่งที่ห้าเนี่ยดาวปุตตะนะครับโคจรอยู่ตรงนี้นะครับโคจรมาเป็นลาภะปุตตะเป็นลาภะแสดงว่าเฮ้ยโชคลาภเล็กๆน้อยๆมีเกณฑ์ถึงแม้ว่าดาวพุธเนี่ยนะครับจะเป็นประเกษตรซึ่งหมายถึงไม่สมบูรณ์นะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมถึงได้จัดไว้อันดับท้ายๆหน่อยเพราะว่าการเป็นประเกษตรหมายถึงไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ดาวลาภะเนี่ยคือดาวลาภใหญ่เนี่ยมันเป็นวินาศนะครับแต่คะแนนที่ทำให้ได้จริงๆก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับสถิตเป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับเป็นเทวีโชค ดาวอาทิตย์เนี่ยจะมีจริงๆไม่ใช่ดาวอาทิตย์เกณฑ์โหราศาสตร์จะมีราชาโชคจะมีเทวีโชค ถ้าเกิดว่าดาวดวงไหนเป็นราชาโชคคุณก็จะได้โชคจากเพศชายนะครับถ้าดวงไหนเป็นเทวีโชคก็จะได้โชคจากเพศหญิงนะครับคราวนี้คุณก็ไปดูนะครับอาจจะเป็นคู่ครองคุณก็ได้เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจริญปัตตนิก็คือคู่หรือว่าหุ้นส่วนคู่ชีวิตคู่สัญญานะครับ คู่มาเป็นลาภแสดงว่าจะมีโชคมีลาภได้ลาภผลมาจากคู่ของคุณนะครับไม่ว่าเป็นคู่ครองคู่สัญญาคู่กรณีได้ทั้งหมดนะครับ เป็นเทวีโชคนะตรงนี้ถือว่าช่วยชีวิตนะราศีกุมที่ทำให้ มีเกณฑ์ที่ได้รับโชคขึ้นมานะครับก็ถือว่าดีขึ้นเพราะว่า ตำแหน่งดาวพระอังคารที่ถอยหลังอยู่ในเรือนการเงินก่อนหน้านี้ย้ายออกไปแล้วนะครับมันก็ทำให้เกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายหรือว่าเกณฑ์เสียหายที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยของราศีกุมมันเบาลงนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีเกณฑ์ที่ต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่แต่ว่ารายจ่ายเดิมๆเนี่ยยังมีอยู่เพราะว่าดาวการเงินยังเป็นวินาศอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของแนวทางการพยากรณ์แต่วันนี้เราดูเรื่องโชคลาภนะครับที่สำคัญดาวจันทร์ซึ่งโคจรอยู่ตรงไหนก็บังเกิด เขาเรียกว่า อิทธิพลขึ้นมาในเรื่องนั้นๆปรากฏว่าดาวจันทร์ในวันนั้นในวันที่สามสิบเนี่ยสถิตเป็นปุตตะ แก่ราศีแก่ลัคนาแสดงว่ามีเกณฑ์ได้โชคนะนะครับมีเกณฑ์ได้โชคมีเกณฑ์ได้โชคจากบุตรบริวารด้วยนะครับแล้วก็คู่ครองด้วยนะครับ สำหรับเคล็ดลับเสริมดวงเฮงนะครับของราศีกุมให้เน้นทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับแล้วก็คุณหาโอกาสไปบริจาคพวกการน้ำร้อนก็ได้ทำบุญเกี่ยวกับการน้ำร้อนก็ได้นะครับเพราะว่าแสงสว่างทำไมเป็นแสงสว่างเพราะดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์แปลว่าแสงสว่างนะครับทำไมเป็นการน้ำร้อนอาทิตย์คือความร้อนจันทร์เนี่ยคือน้ำนะครับน้ำเป็นไงน้ำร้อน ดาวจันทร์กับอาทิตย์เล็งกันนะครับนี่นะอันนี้ คือพูดง่ายๆว่าเป็นเกร็ดโหรที่ นำมาบอกกันนะเป็นเคล็ดไม่ลับเลยนะครับอาจจะไม่มีใครบอกแบบนี้ก็ถือว่ามาแบ่งปันกันเป็นของขวัญปีใหม่ เคล็ดการบุญสำหรับชาวราศีกุมนะครับการน้ำร้อนนะครับแล้วก็ทำบุญแสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียงนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งจะเป็นพวกหนังสือสวดมนต์เป็นแผ่นพับโบชัวที่เป็นสวดมนต์เป็นมนต์คาถาก็ได้นะครับทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามีดาวพุธอยู่ดาวพุธเนี่ยหมายถึงพวกเอกสารพวกสมุดหนังสือโบชัวนะครับก็ลองดูนะ ต่อมาครับอันดับที่ห้าครับได้แก่ราศีหรือลัคนาราศี ธนูนะครับ ราศีธนูนะครับถูกจัดไว้ในอันดับที่ห้านะครับธนูอยู่ตรงนี้ ดูดีๆนะครับดาวโชคลาภของธนูเป็นดาวศุกร์ ปรากฏว่าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งประเกษตรแปลว่าไม่สมบูรณ์อยู่ในตำแหน่งวินาศวินาศก็คือหลบหลบซ่อนซ่อนปกปิดซ่อนเร้นหรือว่าอ่อนแรงกำลัง อ้าวตายแล้วไม่มีโชคแล้ว <laughs> นะครับเหมือนกับราศีกุมไงดาวโชคลาภเป็นวินาศแต่มันก็ต้องมีข้อดีนะครับ ราศีธนูเนี่ยนะครับตำแหน่งปุตตะเห็นไหมครับก็คล้ายๆกับราศีกุมปุตตะนั้นแปลว่าโชคลาภแต่เป็นแปลว่าโชคลาภเล็กนะครับไม่ใช่โชคลาภใหญ่ เป็นพระอังคารเป็นเกษตรคือโชคลาภเล็กๆของคุณเนี่ยมันมั่นคงเห็นไหมครับมันมีเกณฑ์ที่จะได้มาแล้วก็มีเกณฑ์ที่ได้มาจากเ, เรื่องของบุตรบริวารเหมือนกันนะครับแต่เกณฑ์ตรงนี้นะครับมันมีโอกาสที่คุณจะได้มาเป็นเหมือนทุกขลาภนะครับเป็นเหมือนความ ต้องเดือดร้อนเสียหายนะต้องเกิดความยุ่งยาก วุ่นวายหนักใจก่อนถึงจะได้โชคได้ลาภมานะครับเพราะอย่าลืมว่าอังคารสถิตคู่มฤตยูนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคู่ดาวแห่งภัยอาเพศการผกผันการผันผวนการเปลี่ยนแปลง อ่าบางทีเนี่ยลูกของคุณอาจจะเอ่อเล่นละเล่นอะไรเกิดเอ่อหกล้มหัวล้างข้างแตกนะครับแล้วก็ คุณก็ไปรักษาพยาบาลอย่างเงี้ยพาไปหาหมออะไรเงี้ยอาจจะได้เลขมาก็นำมาซื้อนะครับราศีธนูเนี่ยโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าได้อิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่เป็นเทวีโชคมาทับลัคนาราศีอยู่นะครับตรงนี้ถือว่าช่วยได้มาก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับจะมาจากตำแหน่งสุภะนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับโชคลาภแต่ว่าการสถิตเป็นเทวีโชคเนี่ย คุณจะต้องได้โอกาสดีๆหรือว่าได้โอกาสฟุกๆอ่ะนะครับจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตอาจจะเป็นญาติผู้หญิงก็ได้จากเพศตรงข้ามถ้าคุณเป็นผู้ชายนะอาจจะได้โชคจากเพศตรงข้ามหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็อาจจะได้โชคจากผู้หญิงด้วยกันเพศหญิงด้วยกันเพราะมันเป็นเทวีโชคนะครับที่สำคัญดาวจันทร์เนี่ยมาเล็งลัคนาด้วยนะครับแต่จันทร์เนี่ยมาจากมรณะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางหรือไม่ก็ได้โชคทางไกลนะครับหรือว่าได้โชคจากความเป็นความตายได้โชคจากสิ่งที่ชำรุดเสียหายเป็นไปได้ทั้งหมดมันสอดคล้องกับดาวพระอังคารที่สถิตร่วมเรือนกับมฤตยูนี่คือโชคจากความชำรุดเสียหายนะครับคุณอาจจะได้โชคจากรถยนต์รถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่มันชำรุดเสียหายก็ได้นะครับเพราะอังคารมฤตยูดาวสามศูนย์เนี่ยมันเป็นดาวเพศภัยของชำรุดเสียหายนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็สังเกตเอาตรงนี้นะนี่แหละครับคือเกณฑ์ที่ทำให้ราศีธนูนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจัดไว้เป็นอันดับที่ห้านะครับ และสำหรับเคล็ดลับเสริมดวงเฮงของชาวราศีธนูนะครับก็จะคล้ายๆนะครับคล้ายๆราศีกุมนะ คล้ายๆกันเพราะว่าตำแหน่งลาภะราศีกุมอยู่ตรงนี้อ่ะมันเป็นตำแหน่งของราศีธนูพอดีนะครับดาวอาทิตย์ก็ทับลัคนาดาวจันทร์ก็เล็งลัคนะครับดาวพุธเนี่ยก็ทับลัคเพราะฉะนั้นทำเกี่ยวกับแสงสว่างได้นะครับแล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะ ทำบุญ ในวัดอ่ะนะครับทำด้วยแสงสว่างเพราะว่าดาวพระเกตเนี่ยทับลัคนาคนอยู่พระเกตเนี่ยหมายถึงวัดวาอารามนะพระเกตเนี่ยหมายถึงวิญญาณธาตุเนี่ยอ่าบางช่วงนี้บอกเลยราศีธนูจะฝันแม่นนะอ่าจะฝันแม่นจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นเวลาที่คุณรู้สึกอะไรได้ยินเสียงเห็นภาพลางๆหรือว่ารู้สึกขึ้นมาเองมันมักจะแม่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณฝันคุณจะฝันแม่นโดยเฉพาะถ้าคุณฝันในช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับฟังแมนให้ดีนะครับฝันในช่วงพระอาทิตย์ขึ้น นะครับจะฝันแม่นมากและโดยเฉพาะถ้าฝันในวันอาทิตย์วันพฤหัสจะแม่นมากนะครับสามารถนำมาตีเป็นตัวเลขได้นะครับถ้าใครไม่รู้ว่าตีตัวเลขยังไงก็ลอง แอดไลน์เข้าไปที่ในกลุ่มที่หมอแมนบอกนะครับ ถ้าเข้ากลุ่มเนี่ยก็จะมีการช่วยกันตีเลขให้ด้วยนะครับ ราศีธนูนี่คือเคล็ดลับเสริมดวงเฮงของคุณนะครับถูกจัดไว้ในอันดับที่ห้านะครับ ต่อมาครับอันดับที่สี่นะครับได้แก่ ราศีหรือลัคนาราศี กันนะครับ ราศีกันนะครับราศีหญิงสาวเนี่ยต้องบอกว่า ราศีกันเนี่ยดาวโชคลาภเป็นดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์ไปอยู่ในเรือนกัมมะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับโชคลาภโดยตรงนะนะครับคราวนี้ตำแหน่งปุตตะเนี่ยเป็นเกษตรนะครับถึงแม้จะเป็นพินทุบาทแต่โชคดีที่ว่าดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีสถิตเป็นปุตตะด้วยสถิตเป็นห้าแก่ลัคนาหมายถึงว่ามีเกณฑ์ได้โชคเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องงานใหม่เรื่องโชคเกี่ยวกับบุตรบริวารนะครับหรือว่าโชคลาภลาภลอยแต่เป็นโชคลาภลอยเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้ใหญ่นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ยังโชคดีนะยังโชคดีที่ว่า เกณฑ์ที่เสาพระราหูตรีโกณกันเนี่ยนะครับแล้วก็สัมพันธ์กับลัคนาราศีกันพอดีเลยนะครับเพราะว่าทำมุมถึงกันนะตรีโกณถึงกันนะครับนี่ก็ถือว่ามีเลเวลที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับคราวนี้ดาวโชคลาภเนี่ยดาวจันทร์ปรากฏว่าโคจรสถิตเล็งดาวพุธได้เป็นคู่มิตรนะครับเป็นดาวคู่มิตรส่งเสริมกันนะครับแล้วก็ได้เล็งกับพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าเนี่ยกำลังพระราหูคือคู่ครัวเรือนนะครับคู่ดาวนะของการของครัวเรือนนะครับ ดูแล้วเนี่ยมันมุมดาวต่างๆเนี่ย มันส่งผลในด้านดีทั้งสิ้นณขณะนี้ราศีกันต้องบอกงี้ณขณะนี้มันส่งผลดีทั้งสิ้นเลยนะครับโดยเฉพาะวันที่สามสิบเนี่ยมันส่งผลดีหมดเลยดูแล้วคือมันเสียน้อยกว่าชาวบ้านเหมือนกันนะครับ แต่ติดอย่างเดียวที่ทำไมถึงต้องอยู่อันดับที่สี่เพราะว่าไอ้ตำแหน่งลาภะเนี่ยตำแหน่งโชคลาภเนี่ยตำแหน่งลาภใหญ่เนี่ยมันดันว่างเปล่า นะครับไม่มีอะไรลอยอยู่และแถมยังมีเสาเนี่ยส่งกระแสถึงด้วยนะครับมันก็เหมือนกับแบบมันก็ ตรงเนี้ยมันอาจจะคือไม่ได้มีอะไรที่เสียมากแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบดีมากดีเลิศเข้าใจป่ะนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคจัดไว้อันดับกลางๆดีกว่านะครับที่เหลือก็ไปลุ้นเอาในแต้มบุญของคุณนะว่าใครจะโชคดีใครจะมีบุญเยอะก็ว่ากันไปนะครับสำหรับเคล็ดทำบุญเอ่อเขาเรียกเคล็ดลับเสริมดวงเฮงนะครับของราศีกันเนี่ยก็ในเมื่อดาวโชคลาภของคุณมันเป็นเสาร์กับพฤหัสเนี่ยนะครับเสาเนี่ยหมายถึงดินพฤหัสเนี่ยก็หมายถึงพระหรือวัดนะครับเพราะฉะนั้นก็หาโอกาสไปทำบุญถวายที่ดินให้กับวัดนะครับไปร่วมทำร้อยสองร้อยห้าร้อยแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ศรัทธาของคุณนะครับแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับบ้านพักคนชราก็ได้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะครับเป็นเด็กกับเด็กกำพร้าก็ได้เด็กพิการก็ได้นะครับเพราะว่าดวงโชคลาภของคุณมันเกี่ยวกับปุตตะหมดเลยเห็นไหมครับมันเกี่ยวกับปุตตะหมดเลยแล้วก็คุณจะทำบุญโดยข้าวของก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการเลี้ยงอาหารก็ได้นะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงอาหารดาวศุกร์สถิตเป็นปทุมเกณฑ์นะครับคือ ที่ไม่ค่อยพูดถึงมากเพราะว่ามันเป็นประเกษตรหมายถึงว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเกษตรเนี่ยหมายถึงมั่นคงสมบูรณ์ใช่ไหมครับถ้าประเกษตรหมายถึงไม่มั่นคงสมบูรณ์ก็คือมีสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้หรือว่าได้และนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับมันก็ถูกบั่นทอนไปตามคุณภาพดาวนะครับแต่ก็ถือว่ามีเกณฑ์ล่ะนะไม่ได้ว่าขี้เหร่อะไร มากมายนักนะครับก็ยังถูกจัดอันดับอยู่จัดไว้ในอันดับที่สี่นะครับ ต่อมาครับ เข้าสู่อันดับที่สามนะครับ อันดับที่สามครับได้แก่ราศีหรือลัคนาราศี ตุลนะครับ ตุลนะครับ ตุลเนี่ยสวยนะตุลเนี่ยสวยเอาจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวเลยส่วนตัวเลยนะครับก็ถือว่าชอบราศีตุลมากๆนะครับชอบหมายถึงว่าชอบการโคจรของดวงดาวการสถิตของดวงดาวต่างๆนะครับไม่ได้ชอบสาวราศีตุลนะครับ <laughs> หรืออาจจะชอบก็ได้นะครับอันนี้ก็แบบเออ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับคือตำแหน่งของดวงดาวต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับหมอแมนค่อนข้างชอบมันเสียอยู่อย่างเดียวอย่างเดียวจริงๆนะครับที่ แหมไม่งั้นเนี่ยหมอแมนจะให้ราศีตุลเป็นถึงอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำไปนะครับที่ต้องจัดไว้อันดับที่สามเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะดันขยับมาอยู่ตรงเรือนการเงินแล้วมันเป็นปราดเกษตรแล้วมันก็โยกกับดาวเสาร์นะครับมันก็เป็นดาวเสาร์นี่ศุกร์เสาร์นี่คู่เสียทรัพย์ปราดเกษตรแปลว่าไม่สมบูรณ์นะครับแทนที่แบบมันจะได้แบบเต็มไม่เต็มหน่วยนะมันถูกบั่นทอนด้วยด้วยอิทธิพลดาวนะครับ แต่ถามว่ายังมีเกณฑ์ได้เพราะอังคารดาวการเงินเนี่ยมันหลุดจากภพอริแล้วแสดงว่าการเงินคุณต้องดีขึ้นนะครับมันเล็งลัคนาเลยเป็นเกษตรเล็งลักเลยนะครับคุณมีโอกาสได้เงินจากคู่ของคุณด้วยนะครับสาวๆที่เกิดราศีตุลนะครับช่วงนี้ถ้าเกิดคุณมีแฟนนะคุณสามารถที่จะอ้อนแฟนได้นะ <laughs> ขอเอออยากได้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้มือถือใหม่สักเครื่องนึงอยากได้ของอยากได้รถอยากได้อะไรเงี้ยอ้อนเลยนะครับถือว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะอ้อนได้นะครับอันนี้ชี้โพรงให้แล้วนะครับแล้วก็ตำแหน่งดาวโชคลาภเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์ก็โยกหน้าสัมพันธ์ลัคนาเป็นเทวีโชคถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งพันธุเป็นเกษตรคือดาวเสาร์เนี่ยนะครับพันธุเนี่ยพันธุเนี่ยนอกจากบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับห้องนอนนะครับครอบครัวเนี่ย เรายังแปลว่าโชคลาภได้ด้วยนะครับมันก็เปอร์เซ็นต์ลดหลั่นลงมานะครับแล้วดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในเรือนพันธุด้วยก็มีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์จุดที่จะบั่นทอนจริงๆก็คือดาวศุกร์ที่เป็นประเกษตรแล้วก็ดาวปุตตะดาวพระราหูเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนมรณะก็อาจจะบั่นทอนนิดนึงนะครับตามเปอร์เซ็นต์ก็ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคเนี่ยอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เคล็ดลับเสริมดวงเฮงนะครับเมื่ออังคารเล็งลักแล้วสิ่งที่ต้องระวังจริงๆก็คือ เรื่องของ ภัยภัยอันตรายจากรถจากของมีคมจากอุบัติเหตุต่างๆนะครับการฟกช้ำดำเขียวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปทำเสริมดวงเนี่ยสองอย่างก็คืออย่างแรกคือทำบุญด้วยของมีคมนะครับทำด้วยอะไรก็ได้ที่มันเป็นของมีคมเช่นใบมีดโกนขนนกนะครับซื้อมาแปดเล่มนะครับกำลังของพระอังคารไปถวายที่วัดพร้อมกับสังฆทานนะครับหรือว่าจะทำบุญเกี่ยวกับจักรยานก็ได้นะครับคุณก็แบบซื้อจักรยานมาบริจาคนะให้เด็กที่ยากไร้อย่างเงี้ยครับก็ได้เพราะอังคารเนี่ยแปลว่าจักรยานนะคืออังคารแปลว่ายานยนต์เนี่ยนะครับคุณจะซื้อรถให้ก็หมอแมนก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> นะครับพูดถึงว่ามันจะเป็นจักรยานได้อย่างเงี้ยก็เราพยายามทำให้มันง่ายนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยที่โยกนะเป็นสามแก่ลัคนาเป็นเทวีโชคคุณก็ต้องทำเกี่ยวกับแสงสว่างด้วยนะครับทำเกี่ยวกับหลอดไฟนะไฟฟ้าต่างๆนะครับว่าอาทิตย์กับอังคารเนี่ยมันเป็นความติดขัดเรื่องไฟด้วยช่วงนี้ก็อาจจะระวังแบบเขาเรียกว่ารถยนต์ที่ได้อาจจะมีปัญหาระบบไฟอะไรต่างๆเงี้ยครับนะก็ระมัดระวังการซ่อมการอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างนะครับคุณก็ไปทำบุญเสริมตรงนี้หน่อยนะครับทำบุญด้วยหลอดไฟนะอย่างเงี้ยก็ถือว่าช่วยให้คุณมีโชคลาภด้วยแล้วก็ช่วยแก้เคล็ดไปในตัวด้วยนะครับ นี่ก็คือราศีตุลนะครับต่อมานะครับอันดับที่สองนะครับ อันดับที่สองนะครับที่จะมีโชคนะครับคว้าโชค ส่งท้ายปีนะครับได้แก่ราศีหรือลัคนาราศี สิงห์นะครับ ราศีสิงห์นะครับราศีสิงโตของเรานะราศีสิงห์อยู่ตรงนี้ดาวโชคลาภเป็นดาวพุธปรากฏว่าดาวพุธเนี่ยเป็นห้าแก่ลัคนานะครับพุธก็เป็นลาภะโชคลาภไปสถิตอยู่ตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งปุตตะก็เป็นตำแหน่งโชคลาภนะครับถึงแม้ว่าดาวโชคลาภเนี่ยจะไปเป็นอริเห็นไหมครับเป็นอริแต่ว่าเหมือนมีมีดวงดาวที่มาช่วยนะครับเพราะว่าดาวโชคลาภเนี่ยมาอยู่ในเรือนปุตตะลาภะและได้โชคจากของใหม่ๆนะหรือว่า อะไรที่แบบคุณที่เขาเรียกว่าคุณให้คุณซื้อให้บุตรบริวารของคุณน่ะคุณอาจจะเลี้ยงข้าวเขาซื้อขนมให้เขาซื้อเสื้อผ้าให้เขาหรือทำอะไรให้บุตรบริวารของคุณตรงนั้นนะครับมันจะเป็นโชคเป็นลาภให้คุณหนึ่งเลยการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหนุนนำโชคลาภแล้วสองเลยคุณอาจจะหาตัวเลขนะครับจากของสิ่งนั้นจากสถานการณ์นั้นเอาตัวเลขมาลุ้นมาเสี่ยงดูก็ได้นะครับแล้วดาวตนุนะครับยังเป็นเทวีโชคด้วยแสดงว่าตัวตนของคุณเองก็สามารถที่จะ ทำให้ตัวคุณเองมีโชคลาภได้เวลาคุณไปทำบุญคุณทำคุณไปทำด้วยตัวเองนะครับคุณอาจจะซื้อตัวเลขที่เกี่ยวตัวคุณเองก็ได้นะครับเพราะว่าตัวคุณเป็นเทวีโชคนะครับเป็นเทวีโชคถือว่ามีโชคที่เกี่ยวกับตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับ เพศหญิงด้วยนะครับ ถือว่าสวยแล้วดาวจันทร์ก็อยู่ตำแหน่งลาภะนะครับนะจันทร์จันทร์เนี่ยมาจากวินาศนะครับคุณอาจจะได้โชคจากการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับถ้าตอนนี้คุณกำลังจะเปลี่ยนงานนะครับจะปรับเปลี่ยนอะไรในชีวิตคุณก็ได้สิ่งที่มันดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแล้วดีขึ้นนะพูดง่ายๆอันนั้นก็เป็นเรื่องของดวงนะครับแต่เรื่องโชคลาภก็ถือว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ราศีหนึ่งที่โดดเด่นค่อนข้างมากเลยนะครับสำหรับราศีสิงห์ส่วนเคล็ดลับเสริมดวงเฮงนะครับนะแน่นอนเลยครับพอจันทร์เป็นลาภะแล้วเนี่ย เน้นว่าให้คุณราศีสิงห์ไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มเนี่ยสิบห้าขวดหรือสิบห้าแพ็คก็ได้นะครับหรือจะเป็นทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างก็ได้นะครับว่าตัวตนตัวตนคุณเนี่ยเป็นเทวีโชคเป็นดาวอาทิตย์ก็หมายถึงความร้อนแรงความแสงสว่างหรือว่าจะทำบุญ ถวายกาน้ำร้อนก็ได้นะครับกระติกน้ำร้อนกาน้ำร้อนก็ได้นะครับว่าเลขหนึ่งดาวอาทิตย์คือความร้อนดาวจันทร์ก็คือน้ำนะครับน้ำร้อนนะครับลองไปทำดูนะอยู่คู่ดาวพระเกตคือวัดนะเพราะนั้นก็ไปถวายวัดก็ได้นะครับหรือคุณจะบริจาคตามสถานสงเคราะห์ต่างๆก็ได้นะครับนะตรงนี้ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะมันขึ้นอยู่กับความความพึงพอใจอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ราศีสิงห์นี่เคสทำบุญเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้คือดาวพุธเห็นไหมครับดาวพุธสถิตอยู่กับพระเกตเนี่ยแล้วก็กับพระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงพวกตำรานะครับตำราบทสวดมนต์ก็ได้ตำราเรียนก็ได้นะครับหรือว่าแผ่นพับโบชัวเป็นบทสวดมนต์ก็ได้นะครับ ก็ลองไปทำดูสำหรับราศี สิงห์นะครับราศีหรือลัคนาราศีสิงห์นะครับก็หวังว่าคุณคงจะมีโชคนะฮะ ต่อมาครับเราก้าวเข้าสู่อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งที่จะมีโชคส่งท้ายปีนะครับในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสามนี้ได้แก่ ราศีหรือลัคนาราศี มิถุนนะครับ ราศีมิถุนนะฮะโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ย ก็แอบแอบมองข้ามมา สักพักหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ พอนั่งดูจริงๆแล้วมันไม่สามารถที่จะมองข้ามได้ นะครับราศีมิถุนหรือว่าเมถุนนะฮะก็เรียกได้ทั้งสองแบบนะครับ ราศีมิถุนเนี่ยนะครับ ดาวจันทร์เนี่ยหลักๆเลยนะที่ได้นะ ดาวจันทร์เนี่ยคือดาวการเงินมาทับลัคนา เงินทับลักเงินหล่นทับนะคำนี้พูดมาหลายปีแล้วนะครับ เป็นคนริเริ่มพูดขึ้นมานะเงินหล่นทับนะ <laughs> เงินหล่นทับนะครับแล้วดาวอังคารอ่ะพระอังคารที่เป็นเจ้าเรือนโชคลาภมันเป็นเกษตรด้วย นะครับก็เข้ามาคือมันหลุดจากตำแหน่งที่เสียหายอ่ะเห็นไหมตำแหน่งที่มันแบบง่อยเปี้ยเสียขามันเข้ามาเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งอ่ะแสดงว่ามันต้องมีนะครับแล้วก่อนหน้านี้นะครับบางทีนะเอ่อจะได้แล้วก็แบบเฉียดหรือบางคนก็ได้น้อยนะครับ หมอแมนกำลังจะบอกว่างวดนี้ครับมันมีเกณฑ์ในแง่ของดวงดาวมันมีเกณฑ์ที่มันจะได้เยอะขึ้น นะครับ จะไม่เยอะขึ้นได้ไงเพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวโชคลาภเนี่ยเป็นไง โยกกับ คู่ศัตรูอย่างพระเสาร์ตอนนี้เขาหนีคู่ศัตรูมาแล้วแต่ว่าก็ปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นนะครับอันนี้คือแจ๋วเลยนะครับ เอ่อแล้วก็ดาวที่เล็งลัคนาอยู่นะครับหนึ่งเลยดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์สองเลยคือดาวพุธเป็นตัวตนของชาวราศีมิถุนพุธเนี่ยมาจากพันธุนะครับเพราะฉะนั้นราศีมิถุนก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากสิ่งของใกล้ตัวนะครับเลขบ้านเลขรถนะครับเลขรถมอไซค์รถยนต์รถจักรยานรถจักรยานมีเลขไหมไม่มีนะครับอาจจะมีเลขอะไรที่มันอยู่คุณก็ลองดูนะครับแล้วก็พระเกศเนี่ยเล็งลัคนาด้วยนะครับคุณก็ไปเข้าวัดทำบุญก็ได้นะครับแล้วก็หรือจะบริจาคอะไรก็ได้นะครับนี่คือราศีมิถุนในเกณฑ์เฉพาะว่าเกณฑ์เรื่องโชคลาภนะต้องบอกงี้ ในเกณฑ์เรื่องโชคลาภมันเป็นจังหวะดีครับที่คุณจะมีโชคได้แล้วขอให้คุณไปทำนะในเรื่องของเคล็ดลับเสริมดวงเฮงเนี่ยนะครับหลายๆราศีวันนี้เราฟังกันก็จะมีเรื่องของแสงสว่างนะครับเรื่องของการน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนเรื่องของโบชัวบทสวดมนต์พวกนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ราศีมิถุนทำได้เหมือนกันนะครับแต่อย่างหนึ่งที่อย่าลืมห้ามลืมเลย ราศีมิถุนต้องไปทำบุญเกี่ยวกับของมีคมนะครับนะพระอังคารคือของมีคมอังคารคือยานพาหนะอังคารคืออุบัติเหตุนะครับถ้าเป็นไปได้คุณก็ไหว้แม่ยานางรถซะหน่อยถือว่าไหว้ท่านปีละครั้ง นะครับอังคารมฤตยูเนี่ยนะเป็นดาวคู่พลิกผันนะเกี่ยวกับวิญญาณด้วยอันนี้บอกนิดนึงนะครับเพราะว่ามฤตยูเองก็คือภัยอาเพศนะสิ่งที่ มองไม่เห็นแล้วก็พระเกศเนี่ยก็คือวิญญาณธาตุนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะนั้นมันอาจจะเกี่ยวพันกันได้นะครับแล้วก็ ราศีมิถุนช่วงนี้อาจจะมี สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยแอบอยู่คอยหนุนหลังอยู่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอันนี้อธิบายในแง่ของดวงดาว ผมอธิบายในแง่ของดวงดาวนะครับไม่ได้อธิบายในแง่ว่าให้คุณมางมงายนะครับนี่คือหลักวิชา พระราหูเนี่ยเราหมายถึงผีนะครับผีหรือวิญญาณนะครับมิถุนอยู่ตรงนี้ในเกณฑ์ที่พระราหูเนี่ยอยู่ในภพวินาศวินาศคือการหนุนหลัง นะครับวินาศคือการหนุนหลังคือแอบอยู่ข้างหลังนึกออกไหมอ่าแล้วดาวที่มันแอบอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นดาวพระราหูเนี่ยมันแปลได้ว่าคุณเนี่ยมีสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย คอยแอบอยู่ข้างหลังอาจจะคอยหนุนนำคุณอยู่ก็ได้นะครับอาจจะคอยหนุนนำก็ได้หรืออาจจะคอยเล่นงานก็ได้ไม่มีใครทราบขึ้นอยู่กับกรรมของคุณนะกรรมกรรมดีกรรมชั่วที่คุณทำใช่ไหมเออถ้าคุณทำกรรมดีเขามาเขาอาจจะคอยหนุนหลังคุณ เขาอาจจะรอให้คุณทำบุญอุทิศให้เขาคุณก็ไปทำซะนะครับหรือในขณะเดียวกันถ้าเขารอจะเช็คบิลคุณการที่คุณทำบุญอุทิศให้เขามันก็เป็นการผ่อนหนักเป็นเบาถูกไหมช่วยให้คุณมีเกณฑ์ที่จะดวงชะตาคุณมันก็ขึ้นมาอีกก็อาจจะมีโชคลาภได้นี่นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่หมอแมนบอกได้นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นก็ลองดูมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยแนะนำให้คุณไปทำบุญทำทานนะครับไปทำประโยชน์ไปช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ไปทำอะไรที่มันงมงายหรือว่าต้องเสียสตุ้งสตังค์เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่าคง ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงนะถ้าใครคิดจะทำจริงๆนะครับเพราะนั้นนี่คือหลักการทำบุญหรือว่าเคล็ดลับเสริมดวงเฮงสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับอยากให้คุณได้จริงๆนะอยากให้คุณได้ในงวดนี้ เป็นอีกหนึ่งแรงใจหนึ่งแรงเชียร์นะครับเพราะว่ามิถุนนั้นมันบาดเจ็บมันนานนะมันเหนื่อยมันหนักมันมันสาหัสมาเยอะนะครับก็อยากให้คุณได้มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะครับเอาละครับนี่ก็คือ จัดอันดับ เจ็ดราศีนะครับมีโชคนะครับหรือว่าที่จะคว้าโชคใหญ่ส่งท้ายปีสามสิบธันวาคมสองห้าหกสามนะครับใครที่ไม่ได้ถูกจัดอันดับไม่ต้องซีเรียสนะครับฟังหมอแมนมาบ่อยๆก็จะรู้แล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแต้มดาว เป็นแบบนี้ที่เหลือคือแต้มบุญบุญวาสนาส่วนตัวของคุณ ก็ขอให้คุณหมั่นที่จะทำบุญสร้างกรรมดีนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้หากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจาก TheMagiccode Channel แล้วกลับมาพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีปีใหม่เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ